E-Living Will เนี่ยเป็น สำนักงานสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย ตามบัตรประชาชนสิบสองหลักเอ้ยสิบสามหลัก ตามกฎหมายก็คือว่าบุคคลคนไทย ทั้งหมดเนี่ยมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ตามกฎหมายพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบมาตราสิบสองว่าบุคคล มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการยืดชีวิตที่ไม่เกิดประโยชน์หรือทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน จะทำเป็น แบบไหนก็ได้ จะทำเป็นเขียนเองก็ได้ จะทำตามแบบฟอร์มสช.ก็ได้ ทีนี้พระอาจารย์ก็คิดว่า มันเป็นโอกาสเพราะเราเป็นชาวพุทธก็เลย ทำแบบ รูปแบบ e-living will รูปแบบอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานคือให้คนที่ แสดงเจตนาเนี่ย ได้ทำประโยชน์ไปด้วยนอกจากจะใช้สิทธิ์ตัวเองว่าฉันไม่ ใส่ท่อไม่ยื้อแล้วนะ ฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยเหมือนกับอาจารย์ใหญ่ทางการแพทย์นั่นแหละแต่ไม่ต้องรอให้เสียชีวิตแล้ว แล้วค่อยไปไปศึกษา ขณะที่เป็นอาจารย์ใหญ่ตอนนี้คือเราได้ทำประโยชน์เลยขณะที่มีชีวิต หนึ่งเอาชีวิตของเรานี่แหละ เป็นธรรมทาน ว่าเราเข้าใจความตาย เราไม่กลัวตาย ที่เราไม่ยื้อชีวิตก็คือเราไม่กลัวตายใช่ไหมเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นคนคนที่จะเป็นแบบนี้เนี่ยมีน้อย คนกลัวตายกับคนไม่กลัวตายใครมากกว่ากัน คนกลัวตายเพราะฉะนั้นสังคมทุกวันนี้คนกลัวตายมากกว่าเขาเมื่อคนกลัวตายเขาก็ต้อง ใช้เครื่องมือทุกอย่างเพื่อให้ไม่ตาย แต่เราเป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยเราไม่กลัวตายนี่แหละคือการเสียสละครั้งใหญ่ แล้วมันดียังไง อย่างแรกเลยชีวิตของเรา เรามีความเข้มแข็งในชีวิต เราถือว่าถ้าเราหมดลมหายใจแล้วเราก็พอละ ใช่ไหมเรา ภพนี้เราคิดว่า เราพอเพียงกับภพนี้ละนี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่นะ เพราะฉะนั้นการจะตัดสินใจครั้งแบบนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาแสดงว่าเราเข้าใจเข้าใจว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย ชีวิตมันก็ต้องจากโลกนี้ไปนี่สิ่งที่เราได้ด้วยตนเองว่าเราเรามั่นใจว่าเรา เราไปดีแน่ ถูกไหม เราจะไม่กลัวตาย เนี่ยคำว่าอาจารย์ใหญ่มันหมายถึงพลังที่เราส่งมอบออกไปว่าเราแสดงการไม่กลัวตายให้กับคนอื่นให้กับคนที่ใกล้โดยเฉพาะญาติของเราเนี่ย เดี๋ยว พวกเราพอเราทำอาจารย์ใหญ่พอเรากลับไปที่บ้านเนี่ย เราจะเจอความเห็นที่ไม่ตรงกัน คนที่รักเราเขาอยากให้เราตายไหม ไม่อยากให้เราตาย <laughs> ใช่ไหม ไม่เขาไม่ผิดเขาไม่อยากให้เราตายเขาไม่ผิดถูกไหมแต่มันไม่ใช่ชีวิตเขา ถูกไหมมันไม่ใช่ชีวิตเขามันเป็นชีวิตเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยกฎหมายบอกว่านั่นคือ ชีวิตของเราแม้แต่คนที่รักเราจะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ไม่ใช่มันชีวิตใครชีวิตมัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดสินใจไปนั่นคือเรามั่นใจแล้วเราศึกษามาดีแล้วว่าการที่เราไม่ยื้อชีวิตเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเรา เราไม่ ไม่ไม่ได้กลับมาโลกนี้อีกเราก็เตรียมไปโลกหน้าถ้าเราไปเกิดใหม่ ประโยชน์เนี่ยก็เกิดเกิดจากตัวเราประโยชน์ที่สองก็เกิดจาก ญาติพี่น้องรอบข้างเรา ยิ่ง ยิ่งคนที่ไม่มีเงินถูกไหมยิ่งคนไม่มีเงินเนี่ย เราต้องมองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังอยู่ในสภาพ ที่ต้องวิ่งเข้าออกโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ย มันค่าใช้จ่ายสูงมาก มันก็พอดูกันได้เดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแต่พอหนักๆเข้าก็จะเกิดความเครียด ให้มองไปยาวๆถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการให้ใครมา เราไม่ต้องการเป็นภาระใคร เราก็จะช่วยให้คนรอบตัวเราเนี่ยเบาลง ต่อไปประโยชน์ในทางแพทย์พยาบาลคุณหมอก็เบาขึ้นห้อง ไอ ซี ยู ก็เบาขึ้นถูกไหมคนที่จะมาใช้ห้อง ไอ ซี ยู เขาก็มีโอกาส นะที่เขาจะหายคนที่เขามีสิทธิ์ที่เขาจะหายอันนี้เราเราพูดถึงตอนเราอายุมากหรือเราเป็นโรคที่เราคิดว่าไม่หายแล้ว แต่ถ้าเป็นเป็นกระบวนการที่ยังรักษาอยู่ อันนี้มันก็ได้คือ living will เนี่ยมันไม่ใช่ต้องล็อกไปเลยนะมันหมายถึงว่าณตอนนั้นเหตุการณ์นั้นเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้เขาเอาเจตนาครั้งสุดท้าย เจตนาครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะล็อกตายตัวเลยไม่ใช่ ถ้าไปในตอนต่อไปเรา คือมันมันมันมีกระบวนการที่จะต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจหมายความว่า สมมติอ่ะบางคนบอกว่าฉันไม่เจาะคอ แต่ ถ้าในสภาพ ที่เราอยู่ตอนนั้นถ้าเราไม่เจาะคอเนี่ย มันจะหายใจยากมันจะเกิดความทุกข์ทรมาน นายแพทย์ฉันฉันชาย เอ่อที่เป็นฝาแฝดกับ อ่า อ่าอันนี้พระอาจารย์ที่ไปไปสู่ที่ปลายทางก็ก็ก็ได้ได้ฟังแล้วก็อ๋อเข้าใจว่า ไม่ใช่ว่าเราจะไประบุว่า ไม่เจาะคอเลยไม่เจาะคอเลยแต่ถ้ามันทรมานล่ะมันจะทำให้ ถ้าในทางพุทธศาสนาก็ทำให้จิตเศร้าหมองมันไม่ดีเพราะฉะนั้น ถ้าเราดูแล้ว ว่า กระบวนการแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้เขาก็ให้สิทธิ์ว่าจะให้ใครตัดสินใจแทน เพราะฉะนั้นคนที่จะตัดสินใจแทนในขณะที่เราไม่รู้สึกตัวเนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่มองแล้วว่าอะไรสำคัญที่สุดในอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานเนี่ยพระอาจารย์จะเป็นคน บอกว่าเออพระอาจารย์จะ ตัดสินใจแทนให้ได้ถ้าในกรณีที่มันต้องใช้คนตัดสินใจแทนช่วยอย่างเช่นกรณีเจาะคอเนี่ย ถ้าพระอาจารย์ดูว่า ทุกข์ทรมานแล้วปรึกษากับหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วว่า ผู้ป่วยท่านเนี้ยทุกข์ทรมานน่าจะเจาะคอ แล้วพระอาจารย์จะดูต่อว่าถ้าเจาะคอมาแล้วเขายังมีสติคุยธรรมะได้มันมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นมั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 นจะมีกระบวนการไปอยู่แต่อันนี้มันหมายถึงว่าพอไปถึงขั้นนั้นเรา ทำไว้ว่าจะให้ใครดูแล แทนในในกรณีอย่างเงี้ยเขาเขาจะมีให้เขียนอยู่ มันก็ถึงบอกว่าจะไม่ได้เป็นการฟิกไปเลยว่าเราจะต้องทำอย่างนี้เท่านั้น ทีนี้ประโยชน์ ประเทศชาติเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็จะดีก็จะจะไม่สิ้นเปลืองกับระบบสุขภาพในเรื่องระยะท้าย และสุดท้ายก็คือประโยชน์กับพระพุทธศาสนา ถ้าการเป็นอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานที่พระอาจารย์ พูดเนี่ยให้ฟังเนี่ย เรากำลัง เอาเรื่อง การตายดีวิถีพุทธ มานำเสนอต่อสังคม นะ แล้วจุดอ่อนของสังคม ด้านวัตถุที่เขาเจริญเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะ เชิญชวนให้คนทำ ทำเจตนา เจตนาแบบนี้ ไม่มีประเทศไหนที่จะ ทำได้ง่ายๆเลย ประเทศอังกฤษก็ทำยากเพราะอันนั้นเขายิ่ง กฎหมายเขายิ่งยิ่งเข้มกว่านี้อีกเพราะว่าเขา เอ่อ เป็นเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ การรักษาข้อมูลผู้ป่วยอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเข้มเข้มกว่านี้แต่ของเราเนี่ยมาตราเจ็ด เราถ้าผู้เจ้าของชีวิตอนุญาตให้เผยแพร่ให้อะไรได้เป็นธรรมทานเนี่ยถือว่าไม่ผิดกฎหมาย พระอาจารย์กำลังพูดถึงประโยชน์ในพระพุทธศาสนาถ้าสมมติ ประเทศไทยเนี่ย สามารถที่จะมีคน ทำหนังสือแสดงเจตนาเนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานเนี่ย จำนวนมากเนี่ย เราจะเป็นผู้นำของโลกในการดูแลสุขภาวะชีวิตระยะสุดท้าย ที่พระอาจารย์พูดเมื่อวานว่าอันดับหนึ่งในการ วัดมาตรฐานของการตายดีคือประเทศอังกฤษ แต่เขาวัดด้วยเครื่องมือร่างกายจิตใจสังคม พระอาจารย์กำลังบอกว่าถ้าประเทศไทย นะทำหนังสือแสดงเจตนา หนึ่งหมื่นคนอย่างที่บอกเนี่ย มันเบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้ว แล้วเขาจะต้องกลับไปคิดทบทวนว่า สิ่งนี้ คุณน่าจะเอาไปวัดไหม เพราะจริงๆเนี่ย การดูแล แบบประคับประคองมันก็ต้อง เริ่มตั้งแต่การ วางแผนล่วงหน้าถูกไหมเพราะฉะนั้นหนังสือแสดงเจตนามันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการวางแผนล่วงหน้ามันก็อยู่ในตัวชี้วัดอยู่แล้ว แล้วทำไมประเทศไทยถึงมีคนทำหนังสือแบบนี้เยอะ นะแล้วแล้วอันดับของประเทศไทยมันสมควรที่จะอยู่อันดับที่สามสิบหกไหม เราจะโยนคำถามกลับไปว่า สิ่งเหล่านี้ คือวิถีชีวิตของชาวพุทธวัฒนธรรมของชาวพุทธซึ่งประเทศไทยมีเก้าสิบคน นี่คือประโยชน์ของพระพุทธศาสนาถ้าเราแสดงพลังโดยการสื่อออกมาในเรื่องของการตายดีวิถีพุทธเนี่ย พระอาจารย์ว่าพวกเราจะได้บุญบารมีในการที่จะช่วยให้คำสอนของพระพุทธเจ้าชัดขึ้น